สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิ่มประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า เด้อ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีชุดของฮาซาซินมานะ แม่บ้านก็เลยเอาฮาซาซินมานะคะ โอเค อ่า อันแรกเลยนะคะ ใบแลกเปลี่ยนชื่อตระกูล เอ้ย ใบแลกเปลี่ยนชื่อตัวละครในตระกูลนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แล้วก็ชุดใหม่ของฮาซาซินนั่นเอง สวย จะบอกว่าสวย ไม่ ต้องบอกว่าหล่อ คือมันเป็นตัวผู้ชายไง หล่อเกิน <laughs> แต่ไม่บ้าไม่ได้เล่นฮาซาซินนะคะ เอ่อ ปิดผ้าคลุม เอ๊ะ โอเค ปิดผ้าคลุมแล้วไม่เท่เลย ไม่บ้าเปิดผ้าคลุมหล่อเท่กว่านะ อันนี้ก็น่าจะชอบ อ่ะ หมุนตัวหน่อย ก็อาวุธนะคะ อ่า อันนี้อาวุธคลาสแรก เมื่อกี้ก็คือคลาสอเวกนั่นเองนะคะ ต่อไปเซตชุดฮันบกนะคะ ราคา ห้าร้อย บาท นี้ของผู้ชายนะ เดี๋ยวลองหาของตัวผู้หญิงให้ดูหน่อย ไม่รู้มันจะกดได้เปล่า อ้าว <laughs> ไม่ต้อง น่าจะต้องไปเข้าตัวผู้หญิงนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะฮะ อันนี้นะคะ ชุดของผู้หญิงเนาะ ฮันบกเนาะ ก็แม่บ้านต้องมาเข้าตัวผู้หญิงนะคะ มันถึงจะโชว์ให้ดู ก็ไม่รู้ราคาเนี่ยมีเปล่า เพราะว่าแม่บ้านกดแล้วมันไม่ได้นะ นี่ไง มันมีชุดอ่ะ ก็คือรู้สึกว่าจะมีถึงวิเศษฮัสซิน เอ่อ มีทุกตัวยกเว้นดาคาเดียนะคะ ทุกคน อืม โอเค มีทุกตัวยกเว้นดาคาเดียนะคะ จบ มันเขียนบอกไว้อยู่ โอเค มีทุกตัวยกเว้นดาคาเดียนะคะ ชุดนี้ก็ของผู้ชายโชว์ไปแล้วนะคะ ตอนแรก ตอนนี้คือของผู้หญิงนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย ไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวจะมีข้อแตกต่างอะไรกันนิดๆหน่อยๆหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ใครจะซื้อของอาชีพอะไรก็ลองเอาตัวนั้นมาปรากฏดูนะคะ มันจะโชว์พรีวิวของตัวละครเราให้นะจ๊ะ ต่อไปแพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณสามนะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ได้รับไปเลยชุดอาวุธ กล่องชุดอาวุธพรีเมียมสามกล่องนะคะ ไปเลยจุกๆ ก็อันนี้จะเป็นกล่องชุดอเวกนั่นเอง ต่อไปพองคามาซิลที่แข็งแกร่งราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ รับไปเลยพองคามาซิล สิบห้า วันนั่นเอง แพ็กเกจช่วยปลุกพลังพาหนะนะคะ ราคา สิบหก บาท หินคอน ห้าสิบ อัน น้ำยาวิ่งฉลุย สอง อัน แล้วก็หอยโข่งเรืองรับสีฟ้า สิบ อันนะคะ แพ็กเกจมาฝีเท้าจัดแสนตะการตา <laughs> ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ได้รับใบเป็นทัศพานะ สิบ ใบ อันนี้โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าใบหนึ่งก็ หกสิบ บาท หก เออ สิบ ใบก็ หกร้อย เนาะ แต่ว่านี้เราเสียในราคา สี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็มี อ่า ใบ พลังมาฝีเท้าจัดนะคะ ได้เป็นแบบใบคูณพาหนะกับฝึกสัตว์นั่นเองนะคะ ค่าประสบการณ์แล้วก็หินคอนอีกหนึ่งร้อยอันประมาณนี้ แพ็กเกจเมื่อกี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ ส่วนแพ็กเกจนี้คือราคา แปดร้อยสี่สิบ บาท รับไปเลยใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ ยี่สิบ ใบนะคะ โอเคอยู่นะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเอ่อเอาเวกมาชิ้นส่วนไหนนะคะ แล้วก็มีใบเปลี่ยนทักษะพาหนะเพิ่มให้อีกห้าใบ หรือจะเลือกใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมด ใบเปลี่ยนรูปลักษณ์ลักษณะม้าพรีเมียมก็ได้นะคะ อันนี้ใช้อันไหนก็เลือกได้หมดเลยนะ คุ้มหมดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย โอเค แพ็คมารอบนี้มาถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้คือแพ็กเกจเพื่อมาสมบูรณ์แบบเนาะ ก็คือสัปดาห์นี้มันเป็นกิจกรรมสำหรับสายมาเนาะ เอ่อ ร้านค้าเพิร์ลก็เลยจะเกี่ยวกับม้าม้าหน่อยนะคะ แพ็กเกจต่างๆ อันนี้ราคา สามร้อยห้า บาทนะ แพ็กเกจม้าสมบูรณ์แบบเนี่ย ก็จะได้รับใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมด หินคาถา ตอกตาพาหนะหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ใบเปลี่ยนรูปลักษณะม้าพรีเมียมหนึ่งใบนะคะ นี่ก็คุ้มอยู่เหมือนกัน ใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมดก็คือ เอ่อ ไม่ต้องฝึกเองอะนะ เสียเวลาหนึ่งชั่วโมงจะได้ฝึกมาทั้งหมดเลย หมายถึงว่าฝึกทักษะของม้าทั้งหมดนะคะ ก็หินคาถาตอกตาพาหนะอันนี้ก็แล้วแต่คนจะใช้เนอะ ช่วยเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ทักษะให้ง่ายขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้กับ tier แปดนั่นเองนะคะ ตอกตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครจะใช้อ่ะ อ่า ส่วนม้ามายาไม่จำเป็นนะคะ มันมีวิธีการง่ายๆอยู่แล้วเนาะ โอเค ต่อไป แพ็กเกจความทรงจำของช่างก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ใครคิดชื่อ ความทรงจำของช่างหนึ่งร้อยอันนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาท แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาหินคอนห้าสิบอัน ความทรงจำของช่าง สิบสองอัน เสียงคำรามของบาน สิบห้า อันนะคะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นหินคอนหรือว่าความทรงจำของช่างก็ได้ แต่ถ้าจะเอาคุ้มๆไม่บ้างว่าความทรงจำของช่างน่าจะคุ้มที่สุดนะคะ เพราะว่าความทรงจำของช่างเนี่ย ถ้าไม่ซื้อก็ต้องรอแจกฟรีเท่านั้นเนาะ แต่สองอย่าง คือหินคอนกับเสียงคำรามของบานเนี่ยมันค่อนข้างจะหาง่ายกว่านะคะ แล้วก็เฟสแตกยี่สิบหรือสามสิบห้านะคะ อันนี้ก็เลือกเอา แล้วก็มีสเกต มีชิ้นส่วนดำผลึกแหลมคม เลือกเอานะคะ ว่าจะเอาอะไร ต่อไปนี่เป็นแพ็กเกจความทรงจำของช่างก๊อกก๊อกแก๊กแบบที่สองนะคะ ก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท รับไปเลยความทรงจำของช่าง สองร้อย อัน โห เอาไปเลยจุกๆนะฮะ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรนะคะ ก็จะมีความทรงจำของช่าง ยี่สิบ อัน หรือสเกลแห่งความทรงจำ สี่สิบ อัน แล้วก็หินครอน สองร้อย ก้อน หรือเสียงคำรามของบาน หกสิบ นะคะ อันนี้ถ้าเป็นแม่บ้านจะเลือกหินคอนนะ <laughs> แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะจ๊ะ ต่อไปแล้วก็เป็น เอ่อ หน้าที่สามจะเป็นเฟสแต็ก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยทุกคนดูหน้าน้องดิ ซูม ซูม <laughs> น่ารักเกินไปแล้ว น้องเป็นลามาจำมัมนะคะ รู้สึกจะมีรูปลักษณะเดียวนะคะ เพราะข้างล่างมันเปลี่ยนไม่ได้ ก็น่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้ น้อง นี่น้องอ้วนหรือน้องท้อง ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วทุกคนน้องเหมือนคล้ายๆเม่นนะคะ ก็คือเอ่อทักษะของน้องเนาะทักษะทั่วไป เอ่อเดี๋ยวทักษะดั้งเดิมจะเพิ่มค่าประสบการณ์ชีวิตนะคะรุ่นที่หนึ่งก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นรุ่นที่สี่ก็บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทักษะพิเศษจะเป็นเพิ่มอัตราการเก็บรวบรวมนะคะ อ่าน่ารักมากดูหน้าน้องทุกคนซูมให้ดูอีกรอบ <laughs> ดูหน้าน้องสิ <laughs> แล้วก็ น่ารักเกินโอเค ถ้าใครยังมีใบลดอะไรอยู่ก็กดได้นะเมื่อกี้แม่บ้านกดผิดต่อไปนะคะอีเวนต์ช่องใหม่เนาะอันนี้ก็มี เอ่อหอคงลุกรับกับหินครอนสิบอันนะด้วยเนาะโห โอเคค่ะต่อไปนะคะช่องลดราคาค่ะลดราคาชุด Berserker ชุดนักรบนะคะเหลือหกร้อยบาทนะคะชุดพรีเมียมแล้วก็ชุด sorceress ชุดครีสลีฟนะคะลดราคาเหลือหกร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เอ่อชุดอาชีพ life skill ต่างๆลดราคายังลดราคาอยู่นะคะทุกๆตัวละครเลยนะอย่าลืมมาส่องๆกันได้ชุดมาชุดคานาเป้ชุดเมชุดตกปลาบาบาบาลดราคาเหลือสี่ร้อยบาทหมดเลยนะคะ ก็เอ่อแล้วก็ใบย้าย life skill ยังลดราคาอยู่นะคะเหลือสามร้อยห้าสิบสองบาท คลังเก็บของบาบาบาก็ลดราคาอยู่อีกเช่นเดียวกันเนาะใครอยากกระสอยอะไรก็อย่าลืมมาดูกันได้นะคะ ใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้ท้าทายยังอยู่ทุกคนไอ้ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะอยู่ถึงเดือนหน้านั่นเองเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะคะร้านค้าเพิร์ลก็อืมฮัสซินชุดเท่มากหลังๆเขาทำชุดมาเท่ๆทุกอันเลยเนาะโอเคค่ะถ้ายังไงวันนี้ก็ใครเสียเงินให้กับอะไรกันบ้างหรือยังไงก็อย่าลืม เรียกว่าอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วใครเสียเงินหรือไม่เสียเงินก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อ บ๊ายบาย